เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาล่ะครับมีเรื่องที่ มีเรื่องที่ทำให้ผมต้องกราบ นายกลุงตู่ ชมจริงๆนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ขอมอบช่อดอกไม้จริงๆฮะนายกฮะ
ค่ะ
ไปฟังไปชมนายกพูดอะไรอย่างไรทำไมหมาแก่เกิดอารมณ์อยากจะเดินไปกราบนายกเชิญฮะ
ค่ะ เชิญฟังเสียงนายกค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาเตรียมมั้งก็เป็นเรื่องกกตเขาจัดเขาก็กลัวความไม่ปลอดภัยก็ไปขอตั้งค่ายทหารทหารจะบอกไม่ให้ตั้ง ก็ไปถามกกตดิ ผมก็บอกเขาไว้แล้วหาที่อื่นตั้งกันแล้วกัน ตั้งไหนก็ตั้งมาแล้ว ทำไมเข้าในค่ายทหารแล้วเป็นไงอ่ะคุณก็ไปฟังไอ้คน คุณไปดูที่ไอ้คนที่มาพูดว่าตั้งนั่นน่ะเขาทำอะไรเขาต้องการอะไรคุณทำไมไม่มองตรงนั้นเข้าใจไหม คุณเอาสิ่งที่ผมกำลังจะทำคนสิ่งที่กกตกำลังทำสิ่งที่ เขาทำเนี่ยแล้วก็มาเอาคนไม่คนอยู่กลุ่มเดียวเนี่ยแหละต่อต้านกันอยู่แบบเนี้ย ผมถามว่าคุณต้องการอะไรกันนะ คุณต้องการประเทศชาติสงบสุขต้องการประเทศชาติมีเสถียรภาพต้องการให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่เดียวกันคุณก็ฟังแต่ไอ้เรื่องเหล่านี้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะเรื่องของคุณคุณเลือกเอาเอง แล้วก็งานในเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเขาอยู่แล้วคุณทำไมต้องลากให้ผมมาตอบแล้ว คุณไปดูเจตนาที่คุณก็รู้เจตนาอยู่ ผมก็รู้เจตนาคุณคุณรู้เจตนาเขาอ่าต่างคนต่างรู้อ่ะคุณจะทำไงก็ว่ามาวันนี้ว่าจะไม่ตอบอ่ะนะ อดไม่ได้เพราะเห็นคนกันเอง วันนี้ช่วงนี้ ไม่อยากตอบอะไรทั้งสิ้นเพราะมันเบื่อหน่าย
เอาละครับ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 
อืม
สองประเด็นสองประเด็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง ท่านนายกบอกว่า ต่อไปนี้จะไม่ให้กกต.เปิดเวทีประชามติในค่ายทหาร
อืม
ก็พูดแวบเดียวต้องจับดีๆนะ
เออมันสั้น
ต้องจับดีๆนะฮะ
มันสั้น มันสั้นเดี๋ยวไปบอกอืม
พูดสั้นมากนะฮะพูดสั้นมากนะฮะแต่สาระจับใจความได้ว่าต่อไปนี้จะไม่ให้กกต.เปิดเวทีประชามติในค่ายทหาร
อืม
สืบเนื่องมาจากครั้งแรกนั้นก็เปิดเวทีกันที่สโมสรกองทัพบกวิภาวดี
ค่ะ อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ภาพยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่
แต่ครั้งที่สองที่ไปจัดที่นครศรีธรรมราชสิ
นั่นแหละค่ะ
ไปจัดในค่ายทหารก็เป็นที่วิจารณ์กันเยอะประชาธิปัตย์เองเจ้าของพื้นที่นครศรีธรรมราชเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
ใช่ค่ะ อืม
มัน ภาพมันดูไม่ค่อยดีนะ
เออ มันจะเกรงๆ จะกล้าพูดอะไรยังไงแสดงความคิดเห็นอะไร
ประมาณนั้น นะดังนั้นดังนั้นเมื่อวานท่านนายกจึงพูดสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็ได้บอกไปแล้วไม่ให้กกต.เปิดเวทีประชามติในค่ายทหาร แต่ มันมีแต่นะแต่ประเด็นที่สอง
อ่า
ขณะเดียวกันท่านนายกก็ตัดพ้อคนที่วิพากษ์วิจารณ์กกต.ที่เปิดเวทีประชามติ
เออ
ในค่ายทหารเข้าใจเขาบ้าง
เออ
เขากังวลเรื่องความปลอดภัย
เขากลัว ใช่
และต้องดูเจตนากันบ้างว่าเขามีเจตนาอะไร
อืม อืม
ประมาณนั้น
อืม
ก็ออกตัวให้กกตเล็กๆแต่ขณะเดียวกันย้อนกลับไปประเด็นที่หนึ่งก็คือก็บอกไปแล้วอย่าไปเปิดเวทีในค่ายทหารเลย
ใช่ค่ะ อืม
เปิดให้เป็นเหยื่อแรงกาทางการเมืองเปล่าๆ
แร้งกา อืม มารุมถึง
สับติดปากผมเลยนะ
ตกเป็นเหยื่อแร้งกา
ไปเปิดเวทีประชามติในค่ายทหารให้เป็นเหยื่อแรงกาทางการเมืองทำไม
เออ
ท่านนายกไม่ให้จัดในค่ายทหารถูกต้อง
ค่ะ
จะเดินไปกราบลดเงื่อนไขทางการเมืองไปอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ถูกแล้วใช้ได้เลย
ดีงามค่ะ
แต่ขณะเดียวกันท่านนายกก็อดตัดพ้อไม่ได้คนที่วิจารณ์
เออ
บอกดูเจตนากกตเขานิดนึง
สื่อก็รู้นี่เจตนา
อ่ะว่ากันไป
อืม
แล้วคนวิจารณ์เป็นอย่างไรก็ว่าไปคราวนี้พูดถึงเจตนา
เออ พูดถึงเจตนายังไงคะ
คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อวานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกผู้จัดการรัฐบาลนะครับ พูดเรื่องนปชพยายามที่จะตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติอย่างไร
ใช่ค่ะ
เชิญฮะ
เชิญฟังเลยค่ะ
เอาละไม่เอา ไม่ให้ตั้งตั้งไว้อย่างนั้นใครก็ตั้งได้คุณก็ตั้งดิคุณก็ไปตั้งศูนย์ปราบโกงโกงนั่นแหละฮะใครก็ตั้งไม่มีเขาเขาต้องมีไม่มีองค์กรมีอะไรรองรับใช่ไหมครับไปตั้งทำไมล่ะครับก็มีหน่วยงานทุกหน่วยงานเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องภายในของประเทศทำไมจะต้องเอาใครมาเอาใครมาไม่ได้ไม่ไม่ให้เดิน ไม่ให้เดิน พอแล้วหยุดเถอะนะครับผมขอร้องเลย ปราบโกงปราบโกงอะไรไม่มีนะครับไม่เอา นะครับผมไม่เอา
แล้วถ้าเขายังถ้าเขายังยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อจะมีมาตรการอะไร
ไม่ เอาผมก็เดี๋ยวดูว่าผิดคดีอะไรบ้างอ่ะแล้วบ่าผิดทับผิดกฎหมายเดี๋ยวผมก็ทำเดินการตามกฎหมายผมขอร้องก่อนตอนนี้ นะครับ ไม่มี จะไปตั้งอะไรเดี๋ยวคุณก็ตั้งบางทีใครก็ตั้งได้ทั้งนั้นน่ะใช่ป่ะอ่า ไม่ไม่ยุ่งตายห่าเลยประเทศไทยอ่ะ ตั้งกันอุตลุดไปหมดน่ะ อย่างนั้นจะมีหน่วยงานต่างๆไว้ทำไม งั้นก็ยุบไปเนี่ยแล้วก็ตั้งไอ้ศูนย์นี้ขึ้นมา
อ้าว
โอ้ ชัดเจนมาก
ชัดเจนนะ
ชัดเจนที่สุดเลยบิ๊กป้อมพูด
ชัดเจนชัดเจน
ไม่ต้องตั้ง
สรุปอย่างนี้ดีกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆที่คสช.ไม่สบายใจกับศูนย์ปราบโกงของนปช.มันอยู่ตรงนี้
อืม อืม
มองกันว่าไอ้ศูนย์ปราบโกงของนปช.เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์สองขาทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย
มองได้
ดังนั้นไม่เอาไม่ให้ตั้ง
ไม่ให้ตั้งจะดำเนินการทางกฎหมายนะ
โอเค
ไปดูซิว่าผิดข้อไหนได้อ่ะไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาเอา
พักสักครู่ค่ะ